ที่ศาลอาญานะคะได้นัดสืบพยานโจทก์นัดแรกในคดีที่แกนนำนปช.นำกลุ่มคนเสื้อแดงบุกไปที่บ้านประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเพื่อเรียกร้องให้ลาออกจากตำแหน่งโดยได้นัดในวันที่ 9 มีนาคมนี้ค่ะขณะที่เลขาธิการนปช.ก็เปิดเผยว่าได้ประสานไปยังแกนนำคนเสื้อแดงที่อยู่ระหว่างการหลบหนีเพื่อให้กลับมาเข้ามอบตัวเพื่อต่อสู้คดีด้วยค่ะ ความเคลื่อนไหวเรื่องการขอประกันตัวแนวร่วมคนเสื้อแดงที่อยู่ระหว่างการคุมขังภายในเรือนจำทั่วประเทศนายณัฐวุฒิ ใสเกื้อเลขาธิการกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.กล่าวว่าขณะนี้ทีมทนายความของคนเสื้อแดงกำลังรวบรวมข้อมูลของแนวร่วมทั้งหมดรวมทั้งรวบรวมหลักทรัพย์เพื่อยื่นขอประกันตัวคาดว่าภายในสัปดาห์นี้น่าจะมีการยื่นประกันได้ครบทั้งหมดพร้อมเปิดเผยว่าได้ติดต่อและพูดคุยกับแกนนำคนเสื้อแดงที่อยู่ระหว่างการหลบหนีให้เข้ามอบตัวเพื่อต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรมด้วย อย่างไรก็ตามยืนยันว่าในวันเสาร์ที่ 12 มีนาคมนี้แกนนำนปช.ทุกคนที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจะขึ้นเวทีปราศัยอย่างแน่นอน
ก็มีการประสานงานกันอยู่เป็นระยะนะครับ แกนนำหรือว่าแนวร่วมที่ ยังคง ไม่ได้มามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ก็ทยอยมาอย่างเมื่อวานเนี่ยศิลปินคุณวันชนะเกิดดีก็มามอบตัว ซึ่งหลังจากนี้ไปก็คงจะทยอยกันมาเรื่อยๆส่วนว่าจะเป็นใครบ้างอย่างไรเนี่ยก็ขอหารือกันอีกนิดหนึ่งคือผมยืนยันแทนทุกคนว่า ทุกคนยินดีที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม แต่รอเวลาและสถานการณ์ที่เหมาะสมเท่านั้นเองครับต้องจัดตั้ง สร้างเครือข่ายขยายแนวร่วม เพื่อเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ในสนามเลือกตั้ง เราจะเตรียมการ ในการ เอาพลังของคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับก็เป็นยุทธการว่า เปลี่ยนพลัง ให้เป็นคะแนน เพื่อใช้คะแนน เป็นพลัง คือพลังของคนเสื้อแดงทั้งหมดเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นคะแนนสนับสนุนพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยในการเลือกตั้ง แล้วหลังการเลือกตั้งผลคะแนนที่ออกมาก็จะเป็นพลังให้เราขับเคลื่อนไปสู่ประชาธิปไตยได้อีกครับ
ส่วนที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะคะศาลนัดสืบพยานโจทก์ในคดีที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญา 10 เป็นโจทยื่นฟ้องนายวีรการมุสิกพงศ์นายณัฐวุฒิใสเกื้อนายแพทย์เหวงโตจิราการนายวิภูแถลงพัฒนภูมิไทยแกนนำนปช.กับพวกรวม 7 คนเป็นจำเลยในความผิดฐานมั่วสุมกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง จากกรณีเมื่อวันที่10ขออภัยค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2550 จำเลยนำผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงปิดล้อมบ้านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษที่บ้านสี่เสาเทเวศเพื่อเรียกร้องให้ลาออกจากตำแหน่ง อย่างไรก็ตามนายเจษฎาจันดีทนายความนปช.ได้แถลงต่อศาลเพื่อขอตรวจพยานเพิ่มเติมศาลจึงนัดสืบพยานโจทก์ครั้งแรกในวันที่ 9 มีนาคมนี้เวลา 9 นาฬิกา ขณะเดียวกันที่ชั้น 5 ของห้างสรรพสินค้าอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวนะคะชมรมเสียงสตรีเพื่อประชาธิปไตยจัดเสวนาสตรีไทยต้องก้าวไกลมากกว่านี้โดยนางลัดดาวัลย์วงศรีวงศ์ในฐานะประธานมองว่าปัจจุบันสตรีถือเป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนสังคมไทยรวมทั้งยังเป็นกำลังเคลื่อนที่สำคัญของคนเสื้อแดงในการเรียกร้องประชาธิปไตยอีกด้วยอย่างไรก็ตามในการเสวนาครั้งนี้ได้เปิดโอกาสให้กับญาติผู้เสียชีวิตจากการสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงเมื่อช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม 2553 มาแสดงความคิดเห็นโดยส่วนใหญ่เรียกร้องขอความเป็นธรรมจากรัฐบาลในการแสดงความรับผิดชอบการเสียชีวิตของคนเสื้อแดงรวมทั้งยังเรียกร้องให้ปล่อยตัวคนเสื้อแดงที่ถูกคุมขังอยู่ภายในเรือนจำทั่วประเทศอีกด้วย